ยินดีต้อนรับสู่ ROV เกมนี้
วันนี้ลองเล่น Krizzix เลยนะครับ สายซับรวบตึง มันกบหรือมันกิ้งก่าหน้ามันกบแท้
กับศัตรูไปด้วยกัน ช่วยด้วย
เดี๋ยวขอลองให้มันชินมือสักแป๊บหนึ่ง
เกมนี้
ดองไว้ตั้งนานแล้วตัวนี้ไม่เคยเล่นเลย
Just get along.
อันนี้เล่นแบบ solo rank นะครับ ตัวใครตัวมัน เห็นการเลือกตัวแล้วแบบ ทีมตรงข้ามนี่พิมพ์ยกดาวให้เลย <laughs> ยังไม่ทันเล่นเลย หวังว่าจะชนะนะ เดี๋ยววิ่งไปช่วยเลนบนดีกว่า
I miss those days when I didn't have to do a thing.
ไปช่วย เลนบนก่อน เห็นแวบๆมาป่า มีคนมาโยนละ ชัดเจนเลยแบบนี้ มีคนมาโยนละ
สุดยอด
Can't we all just get along?
แย่งนกก่อน จังหวะนี้ยังไง ปิกไปดิ ปาบ รวบโดนด้วยมึงตาย สู้
An enemy has been defeated.
โอ้โห แวนซอย เอาจัด เร็วด้วย บุบบับ บุบบับ ดู โอ้โห ดูเลือดป้อม ปาด
I miss those days when I didn't have to do a thing.
ปาด นาทีครึ่งเกือบแตก ป้อม
An enemy has been defeated.
โหดเกิน
เป็นตัวคอยทำจังหวะให้แวนนะ ถ้ารวบได้มันจะลดทั้งเกาะเวททั้งเกาะกายภาพเลยนะ เจาะเกาะแบบรู้เรื่อง ยังเห็นกันอีก นี่รวบไปหนึ่งดอก ตอดไว้เฉยๆนะ เข้าสุดไม่ได้ เดี๋ยวตุย รักษาระยะไว้ก่อน เติม
Can't we all just get along?
โอ้โห บวกกันซะแล้ว ทันไหมเนี่ย
An ally has been defeated.
รวบได้แต่ทำอะไรไม่ได้
Enemy double kill.
ถอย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  แหมเสียเพื่อนไปสองเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้เลือดไม่พร้อมละ กลับไปฮิวดีกว่า
เลือดของฉันเหลือน้อย
กลับบ้านก่อน เอาชัวร์
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันติมาพอดี เดี๋ยวลองทดสอบเทอร์โบหน่อย
ช่วยด้วย
Just
โบ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
I miss those days when I didn't have to do a thing.
เร็วแรงดีแท้ บนกันนะป้อมบนจะแตกแล้ว ขอความร่ำรวยก่อน เอาให้ได้
Can't we all just get along?
ไม่มีใครมากันแล้วปล่อยแล้ว อยู่ห่างๆอย่างห่วง
Destroyed a tower.
นาทีป้อมแตก
Hush, hush. The meaning of life?
ได้ล้างมาแล้ว
Sleep.
ต้องโหม ไฟกลางหน่อย เอ้าฟรีเข้าไป ดึงได้สักตัว เก็บให้แล้ว เก็บมาได้หนึ่ง
An enemy has been defeated.
เลือดของฉันเหลือน้อย
เดี๋ยวลงไปคุมเชิงเลนล่างก่อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ซุกก่อนซุกพุ่ม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจม่ตี
มีใครมาไหมเอ ย
Can't we all just get along?
ฝากดูแลป้อมด้วย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มาแล้วมูลาดมาแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
อ้าว ตีว่าวไปสอง โอ้โหรวมทั้งทีม
Your team has destroyed a tower.
เทอร์โบ
The meaning of life? Eat and sleep.
เดี๋ยวเดินไปการป้อมบนกันนะ เก็บมูลาดเปล่า
โจมตี
เสร็จตุย ได้ ไหม
I will deliver.
มูลาดตุย เดี๋ยวไปเดินเช็คพุ่มให้เพื่อนก่อน
ใจตัวเอง
ฟิกออกไปแล้ว มีตบนี่เอง
Hush, hush.
เพชรเขียวก่อนดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
Eat, sleep, repeat.
สกอร์ค่อนข้างห่างนะ สบายใจได้เลย
An enemy has been defeated.
นี่ คิวเป็นว่าเล่นเลย เก็บหมดเลยนะ
Silence.
เก็บโจ๊กเกอร์ไปอีกหนึ่ง solo rank ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เล่นตามใจฉัน
Your team has destroyed a tower.
I will deliver what I promised.
ยากอยู่นะ solo rank เนี่ย ไม่รู้ใจกันเลย ผมจะปั้นแต่ละดาวได้
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ป้อมกลางก็เสร็จเรา
Sleep, repeat.
เทอร์โบ เพื่อนจะเอามังกรนะ ต้องไปแจมหน่อย มูลาอยู่ในป่า
I learned that from Ipnet.
โอเค ได้มังกรแล้วได้ดาร์ก
What's that on your nose?
แล้วในป่ามีไฟเข้าไปช่วยหน่อย อ้าวมูลาด ตุยไหม ไม่ตุย เพนเก็บได้ ไม่กาเบีย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
ไม่นะครับ ไม่นะครับฟิกไป โคตรตึง
Defeated an enemy.
ป้อมไปเลย
Ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กลับไปฮิวก่อน
โหดเกิน เลือดของฉันเหลือน้อย
ตอนนี้สกอร์ 12-3 นะครับ
Team has destroyed a
ค่อนข้างหวานเจี๊ยบ
ของเราถูก
tower.
When I didn't have to do a thing.
โจมตี เคลียร์ครีปเลนมังกรที
เทอร์โบ
Just follow me. Can't we all just get along?
รถเขาแรงจริงๆ อ้าวมูลาดตุย
Legendary!
เดี๋ยวเราดันซ้ายไปเลยนะดันบนไปเลย
Eat, sleep,
เพื่อนคุมเกมอยู่หมดแล้ว
repeat.
เกมนี้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเอามังกรหน่อย
Hush, hush.
ก่อนน้ำมาแล้ว
I promised.
เพิ่มความถึก
Silence.
อ้าวมีไฟในป่ามูลาดยังไง ปาบก็ให้ ไม่น่ารอด แล้วจังหวะนี้เอาเหรอเอาเหรอ
Super creep ไปแล้ว
โอ้โหฟิกหนี โอ้ยชุดใหญ่โอ้ยตายไหมโอ้ยรอด <laughs> เกือบตุย
เลือดของฉันเหลือน้อย
แล้วกลับไปฮิวแป๊บ
โจมตี Dark Slayer
เทอร์โบ
I miss those days when I didn't have to do
โอ้ วิ่งเร็วดีแท้ ดูเลือดมังกรนะ บวบบวบบวบเลย โดนรถเกาะไป
I will deliver.
แหวนพระซอย
What's next?
Legendary!
ก็นำไปเลนบนไป
Enemy ultimate!
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กลางต่อเลยนะ แล้วจังหวะนี้รวบมา
Double kill!
แหวนสตันด้วย ไม่น่ารอด
Triple kill! Shut down!
โอเคจบไว้ไว้ได้คิด
Ultimate!
9 นาที
Your team has destroyed a tower!
สวยงาม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ
แตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
นี่แหละ solo rank เจอทีมดีก็ดีไป